ตอนนี้พวกเขาเกี่ยมแห่อุปคุตเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเนาะ
หนาวแห้ง
หนาวแห้งบ่คะ
หนาวแห้งค่ะสุดๆเลยค่ะ
มามานี่ต้องต้องไปใส่
มาอำเภอธาตุเหรอคะ
แม่นค่ะ
อ๋อมาถึงอำเภอธาตุก็ต้องไปไหว้พระธาตุก่อนอันดับแรกก่อนสิไปไซก็ต้องไปไหว้พระธาตุ
ท่านไปแล้วนี่อยากไปใส่
ไปหาสาวพร
คันบ่ฮักก็บอกกันแต่ที่แรกผู้สิเข้ามาหลอกลวงกันหยัง
สิหลอกสิลวงนะ
เจ้าหลอกลวงข่อย
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะเนาะเป็นคนลาวที่มาได้มาร่วมขบวนที่นี่นะเนาะนี่เลยทีมงานคนทำพระธาตุพนมกับทีมงานพี่เต๋าภูศิลป์ดีใจหลายเนาะ สบายดีทุกคนเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel เนาะตอนนี้พวกเขาเกี่ยมแห่อุปคุตเนาะทุกคนเนาะ มาเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญน้ำกันไปข้ามทางก่อนโอ้ในนี่อาตำรวจเพื่อกัดูแลโอ้ระวังต่ำเด้ ดูแลเนาะในการสัญจรคนหลายคักเนาะขนาดอากาศหนาวแล้วก็ช่วงตอนเช้าได้นี่ โอ้ยเป็นจังบุญที่ว่าได้มาเนาะ
จังบุญเนาะมานมัสการพระธาตุพนมได้เนี่ย
แมนค่ะเนาะเป็นจังบุญก็ย้อนพี่เตานี่แหละเนาะ
โอ้ยพาน้องมาเอาบุญเริ่ม
เนาะขอให้พี่เตาบุญค้ำน้ำซูลำลำรวยๆเด้อพี่เตาเด้อ ถิ่มบุปะน้องสาวเนาะเพิ่นว่า นะคะแถวสองด้านหลังเนาะเอาไปใส่ละอ๋อ อันนี้ก็คือพี่สาวพี่เต๋าด้วยทุกคนทางด้านหลังเนี่ย โอ้คนหลายนี่คนขนาดขนาดหากันเจ็ดโมง เนาะพี่เต๋าเนาะเป็นบุญใหญ่งานใหญ่เลยทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยก็มาตุ้มมานุมกันอยู่นี่เนาะเนาะ ปีหนึ่งจัดเทือหนึ่ง พลาดบ่ได้เนาะต้องได้มาไป ไปกันต่อเฮา สวัสดีค่ะทุกคนเนาะโอ้ยมาพบกับเอื่อยคนคนงามเนาะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อเจ๊ป๊อกนะคะ พี่ป๊อกค่ะ
เป็นพี่สาวของพี่เต๋าภูศิลป์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เอื่อยคิงๆเลยเนาะคนงามกันหมดเฮือนเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มามากันจะคนน้องมือนี้
มากันเป็นขบวนเยอะมาก
คุณแม่กับมาบอกค่ะ
ค่ะ
อยู่ไหนคะ
อ๋อ ยังแมงมาไม่ถึงค่ะ ใช่
ยังไม่ได้มาเนาะ
ค่ะ
นี่มาเจ๊ป๊อกมีช่อง YouTube ด้วย
ค่ะ ฝากติดตามค่ะ ช่อง YouTube นะคะ ชื่อจอปอเท่ากับเจป๊อกนะคะ
จอปอเท่ากับเจ๊ป๊อกเนาะ
ค่ะ
เป็นเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็เป็น vlog ชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะ
ใครอยากอ่าไปติดตามจอปอเจปองเนาะไปติดตามไป follow กันได้เนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีใจหลายมื้อนี้ได้มาเฮได้มาร่วมขบวนนำกัน
ใช่ดีใจมาก
พูด เส้นกันด้วยเคยเคยมาบ่คะ
บอกเคยมาเลยค่ะบอกเคยมา
เป็นครั้งแรกบ่ที่เราได้มา
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> เออใช่
คือกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เป็นบุญวาสนาอย่างเนาะเห็นเขาได้มาพบมาพ้อกันอีกครั้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจหลายที่ว่าได้มาพบมาเจอเอ้ยเด้อบ่เห็นดนกันยังงามคือเก่า
คือเก่าหักคือเก่าคือหอดเด้ออันนี้เป็นเอ็มนางเอกทุกทุกอะไรทุกเพลงไปเลย
เพลงเลยเนาะทุกปีเลยเนาะ
<laughs> แม่ทุกปีเลยปังปังสาธุค่ะ
เดซ่า สมพรปากปังปังปุริเยเนาะ
ค่ะ
ได้ฟังเพลงมนต์ฮักพระธาตุพนมแล้วหรือยัง
ฟังแล้วค่ะ ฟังแล้ว
ถ้าฟังแล้วฮ้องให้ฟังในจักท่อนได้บ่คะนี่
เอ้ย <laughs> กดดัน อ่ะเราเกริ่นให้หน่อยสิ
โยนให้เลยโยนให้เลย
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
อุ้ยใจใจพาฮักหันเด
ค่ะได้ลำได้นะลำได้นะ
ตายตายแหละโอเค
<laughs> ค่ะ
เสียใจเลยเนาะบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ
อ่ามันเป็นอย่างค่ะ
ไปติดตามเอื้อยเพิ่นได้เด้อเพิ่นน่าฮักแฮงผู้งามหลายขอบคุณหลายๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องๆค่ะ
เอาเอามือค่ะมือค่ะขอขอไปอุ้ย
เย็นก็แค่
เย็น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 อ่ะเราทุกคนเนาะตอนนี้น้องกลับมาอยู่กับอ่านี่เลยเจ้าของบทเพลงมนต์ฮักพระธาตุพนมเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่แล้วก็คุณไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
หนังสิ้นลายโซ่
ซิไลโซ
นี่เนาะโอ้ยเนาะเป็นจังได
หนาวแห้ง
หนาวแฮงบ่คะ
หนาวแห้งค่ะ สุดๆเลยค่ะ
แต่ว่าคนหลายคักเนาะ
คนหลายมาก
บ่คิดว่าตอนเช้าแบบนี้อากาศหนาวแบบซี่คนสิหลายปานนี้
ใช่ เขาจะมาแห่รวมกันค่ะ มางานบุญนำกัน
โดยกอดกระโตบ่เฮาหนาว
หนาวแห้ง
เอาคอคอไออุ่นนี่เด้อทุกคนเด้อเนาะจะเป็นหนาวมื้อนี้
หนาวหนาวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะไปทุกคนสบายดีเอื้อย
สบายดี
โอ้ยเพิ่นมาแต่สปปลาวเลยเด้นี่น่ะมาแต่มื้อใดนี่
ที่ซาวสี่ซาวห้า
เช้าห้าบ่
แม่น
เฮพร้อมกันเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
จัดไปเลยเนาะทุกคนเนาะกสิเก็บภาพบรรยากาศในการแห่เอามาต้อนมาฝากกันเนาะทุกคนเนาะไปจังไหนมาในสุดมื้อนี้งามอยู่บ่นี่นี่เนาะมื้อนี้ก็ได้อ่าโอกาสดีเนาะทุกคนเนาะเป็นเกียรติหลายที่ว่าได้มาร่วมจับป้ายเนาะทุกคนเนาะแห่ขบวนของทีมงานมนต์ฮักพระธาตุพนมเนาะทุกคนเนาะเป็นงานอุปโปอุโบสถเนาะอยู่ที่พระธาตุพนมเนาะปีหนึ่งพระเจ้าเทื่อหนึ่งเนาะอู้ยเป็นจังบุญที่ว่าได้มาเนาะบ่คิดบ่ฝันก็เป็นจังบุญเนาะทุกคนเนาะฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเด้อติดตามด้วยทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องนำเด้อที่ว่าได้มาเนาะเจอกันกันอย่าลืมมาทักทายพวกเราทีมงานมนต์ฮักพระธาตุพนมได้เด้อปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นจัดงานอยู่ที่พระธาตุพนมเก้ามื้อเก้าวันเก้าคืนเนาะเก้ามื้อเก้าคืนเลยเนาะทุกคนเนาะซึ่งบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะสามารถขี่เรือไปมาหาสู่ข้ามกันได้ โดยบ่ต้องตรวจหยังเลยแม่นบ่คะ
แม่นจ้าบ่ต้องตรวจแล้วก็จะเฮ็ดตามไทว่าไอ้บัดไปพุ่นแล้วก็ซื้อแต่เหล้ามาได้ขวดเดียวนี่ตามภาตามอันนั้นน่ะนะค่ะตามแค่นั้นแหละ
อ๋อ มาทุกคนเนาะตอนนี้เราก็มาอยู่กับสาวๆกันเนาะเป็นจังไดเนาะมื้อนี้อากาศหนาวบ่
หนาวจ้า
หนาวค่ะ หนาวเนาะเป็นแนวใดตั้งแต่เราเจอกันครั้งล่าสุดถ่าย เอ็ม วี มนต์ฮักพระธาตุพนม
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นจังไดคะ
ก็รู้สึกว่ากระแสดีอยู่เดะค่ะ
กระแสดีเนาะโดยทางนั้นเด้จ้า
อ่า หนูไม่ได้มาถ่ายด้วย
โอ้ คนนี้มาใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เออเคยมาแห่แบบซี่บ่คะ
เคยมาอยู่ค่ะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามแล้วค่ะที่หนูมา
โอ้เพิ่นมาดูผู้นี้จื้อได้บ่เนาะทุกคนเนาะที่ว่าเพิ่นเรียนภาษาลาว
<laughs>
สาวๆนี่เคยข้ามไปลาวกันแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
ยังโอ้ทางนี้เด้
ยังบ่เคยไปคือกันค่ะ
คันไปลาวนี่อยากไปไส
ไปเวียงจันทน์
ไปเวียงจันทน์บ่ไปหา
ไป
ไปเวียง
เอื้อยบ่
เวียงจันทน์
จันทน์
เออเนาะอยู่ลาวก็มีหลายบ่อนท่องเที่ยวอยู่ไดเนาะมื้อหน้าก็ไปหาหน่อยเด้อ
ไปหาสาวพรไปเวียงจันทน์ <laughs> ไปหาสาวพร
แล้วก็ อ่ะอีหยังเกาะ สาวพรเมาแม่คันบ่
แม่นค่ะ
วลีเด็ดของเพิ่นเป็นหยังจื้อบ่
เพียงก่อนจำไม่ได้ คันว่าหักสิมาหลอกลวงกันเฮ็ดหยัง
เออคันบ่ฮักสิมาหลอกลวงกันเฮ็ดหยังป๊าสาวพรนี่ดังข้ามประเทศเลยนี่นี่ดังฮอดฝั่งไทยเลยนะนี่
แม่นค่ะ
มื้อหน้าต้องไปหาเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่สะหวันนะเขตเด้อ่าเนาะล้มกันตั้งโดนเนาะแนะนำตัวแน่ว่าผู้ใดชื่อหยังเนาะอาจากผู้นี้ก่อนเลย
ชื่ออีหลิ้นหรือชื่ออีหลีจ้ะ ชื่อหลิ้นหรือชื่อ
เอาทั้งสองเลยซะซะ
แท้ ชื่อแท้ชื่อสายใจค่ะ ชื่อหลิ้นชื่อจอยค่ะ
อ่ะชื่อ
ชื่อแท้ชื่อเยาวลักษณ์ ชื่อเล่นชื่อนกจ้ะ
จ้า
สำบายดี ชื่อ ชื่อจริงชื่อวลิศราค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนจ้า
เพิ่นมีสะดุดเพิ่นลืมชื่อเจ้าของ ทางนี้เดี๋ยวเจ้า
สำบายดี ชื่อแท้ชื่ออุมาพร ชื่อจริงชื่อกิ๊กจ้า
จ้า
ค่ะ หนูชื่อ ชื่อจริงชื่อศิริรัตน์ ชื่อเล่นชื่อเตยค่ะ
อืม ชื่อจริงชื่ออลิสราชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ เป็นแฝดกับคนนั้น
เอ้า
เพิ่นเป็นแฝดกันเด้อค่ะ
แฝดกันตัวเนี่ย
แม่นค่ะ
ผู้ใดเอื้อยผู้ใดน้อง
หนูเอื้อยนั่นน้องค่ะ
โอ้ย
แต่ว่าเอื้อยสิผู้ใหญ่กว่าน้องนิดนึง เอ้ยน้องสิผู้ใหญ่กว่าเอื้อย
เออ เอ้ยเนาะเพิ่นเว้าปีนกันเด้เป็นจั่งใดมานี่อากาศทางบ้านกับทางนี้คือกันบ่หรือหนาวกว่า
สารคามสารคามบ่หนาวปานนี้ค่ะ
บ่หนาวเนาะอยู่พี่หนาวหนาวเนาะ
ค่ะ
โดยขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
ค่ะ
สิงแดดต่อเนาะขอบใจหลายๆ
ค่ะ
ค่ะทุกคนเนาะตอนนี้ขบวนแห่ของทีมงานมนต์ฮักพระธาตุพนมของเฮากับพร้อมเรียบร้อยเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้ยจัดไปเลยเนาะทุกคนเนาะปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะได้ร่วมงานกันเนาะนี่หลายๆคนก็ยังบ่เคยมาเนาะหลายคนก็เคยมากันแล้วเนาะแล้วก็เชื่อว่าเทื่อนี้ก็เป็นครั้งแรกของหลายๆคนเลยเนาะได้มาร่วมกันเต้านมกันเนาะก็เป็นบุญวาสนาของน้องเนาะทุกคนเนาะที่ว่ามีโอกาสได้มาร่วมงานขบวนกับเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ขอฝากไว้เด้อทีมมนต์ฮักพระธาตุพนมเนาะพี่คนเนาะนี่เลยนำทางโดยพี่เต๋าภูศิลป์เนาะมื้อนี้เขาก็จัดบ่ว่าจะเป็นนางรำฮ้องสดดนตรีสดเนาะทุกคนเนาะอลังการงานสร้างเลยเด้เนาะ เฮ้ยตื่นเต้นเลยทุกคนเนี่ย อ่ะทุกคนเนาะตอนนี้เขาได้เคลื่อนขบวนมาอยู่ตามลำดับแล้วเนาะก็คือลำดับที่ห้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่โอ้ยคนหลายค่ะเนาะทุกคนเนาะงานบุญใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ในทีมนี่เพิ่นพากัน standby กันตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเนาะทุกคนเนาะตอนนี้บ่ฮู้จักโมงหรือยังเนาะบ่ฮู้จักโมงแล้วเนาะ รู้สึกว่าอากาศหนาวเริ่มบรรเทาลงเนาะเพราะว่าคนเริ่มหนาแน่นให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย ม่วนซื่นคักเด้อพี่น้องเด้อมาถ่าฟ้อนงามๆนำกันเนาะฟ้อนยาวๆนำกันเนาะทีมนี้บอกเลยว่ามีแต่โอ้ศิลปินดาราและกันนักฮ้องพร้อมเนาะทุกคนเนาะ สุดแถวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นเกียรติมากค่ะเนาะเป็นคนลาวที่ว่าได้มาร่วมขบวนอยู่นี่นำเนาะนี่เลยเนาะทีมงานคนทำพระธาตุพนมกับทีมงานพี่เต๋าภูศิลป์ดีใจหลายเนาะเป็นครั้งแรกของน้องเลยที่ว่าหนูได้มาเนาะ โอ้ซ่องไหนเนาะค่ะนี่
ไทยรัฐกับช่องวันครับ
ต้องมาค่ะอุ้ยบ่ฮู้ว่าสิฟังภาษาลาวเข้าใจบ่เนาะ
ครับผม ชาวลาวมาเยอะไหมครับ
อีหยังเนาะจ้า
พี่น้องชาวลาวมาหลายบอ
พี่น้องชาวลาวมาหลายเลยเนาะคืองานใหญ่แบบซีบอกเลยว่าบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเพิ่นมาตุ้มมาโฮมกันอยู่นี่บ่ว่าจะเป็นเวียงจันทน์
เปิดมาอยู่วะ
พนมตรงกันข้ามนี่ก็จะเป็นอ่า จะ
เอเดินเลย
ท่านค่ะตรงกันข้ามกับนครพนมเพิ่นก็มาหลายเนาะเวียงจันทน์เพิ่นก็มาถือว่ามาหลายแขวงเลยได้คนลาวน่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับผม
ตอนนี้น้องก็ได้เข้ามาในข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิมากราบไหว้นมัสการขอพรเพิ่นจักเล็กจักน้อยก่อนออกไปเนาะพี่น้องเนาะมา ธรรมดาเขาต้องได้เวียนอยู่นี่สามรอบเนาะแต่ว่าด้วยคนที่หลายเนาะเขาขอกราบเพนเลยดีกว่าตอนนี้น้องก็ได้เข้ามาในข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิมากราบไหว้นมัสการขอพรเพิ่นจักเล็กจักน้อยก่อนออกไปเนาะพี่น้องเนาะมา
เฮ็ดเรื่อยกับบ่มีโทรศัพท์ถ่ายเฮ็ดเรื่อยกับบ่มีโทรศัพท์ถ่ายเฮ็ดเรื่อยกับบ่มีโทรศัพท์ถ่าย
ธรรมดาเขาต้องได้เวียนอยู่นี่สามรอบเนาะแต่ว่าด้วยคนที่หลายเนาะเขาขอกราบเพนเลยดีกว่า ตอนนี้น้องก็ได้เข้ามาในข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิมากราบไหว้นมัสการขอพรเพิ่นจักเล็กจักน้อยก่อนออกไปเนาะพี่น้องเนาะมา ธรรมดาเขาต้องได้เวียนอยู่นี่สามรอบเนาะแต่ว่าด้วยคนที่หลายเนาะเขาขอกราบเพนเลยดีกว่า <laughs> พาทุกคนเขาออกไปกันเนาะให้คนที่ว่าเข้ามาใหม่ได้เปลี่ยนเพียนกันเข้ามากราบไหว้นมัสการพระเนาะไปทุกคน อ่ะเนาะทุกคนเนาะนั่นก็คือภาพบรรยากาศเนาะบุญนมัสการพระธาตุพนมเนาะก็ต้องขอขอบคุณพี่เต๋าภูศิลป์เนาะแล้วก็พร้อมด้วยคณะมนต์หักพระธาตุพนมเนาะ เพิ่นให้เกียรติให้เฮาได้มาร่วมจับป้ายนำเนาะแล้วก็เดินขบวนนำเพิ่นเนาะแล้วก็งานของเพิ่นเนาะก็จะจัดเก้ามื้อเก้าคืนเนาะเก้าวันเก้าคืนเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยก็สามารถมาเที่ยวกันได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะใครมานี่เนี่ยคอมเมนต์บอกน้องเลยเด้อเนาะกะ สิได้ขอตัวออกไปเนาะเพราะว่าทีมงานเขาเคลื่อนย้ายกันไปแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อน้องจะไปสนั้นเดี๋ยวถ้าติดตาม